ได้เวลาดูพระสวยอีกแล้ว มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันนะ นี่วันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อดินกลางใจเมืองตามบัญญัตินะจ๊ะ นี่มาดูเลย สวยงามมาก พระองค์นี้ ครบเครื่องเรื่องมวลสาร เด่นทุกอย่าง ดูคราบน้ำมันตั้งอิ้ว ดูมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ คราบกาลเวลา ร่องรอยทุกอย่างบนองค์พระ ความงดงามของธรรมชาติ จะเปิดให้เห็นผิวพระที่แท้จริง นี่ ดูมวลสารทุกจุด และความเก่าร่วม100 กว่าปีเนี่ย เกือบๆนะ จะ200 ปีแล้วมั้งเนี่ย แค่พูดว่าเกือบๆนะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้น
จะมีเขาเรียกว่าเส้นอะไรที่งอกขึ้นมา
นี่เมื่อกี้ต้องซอกคอนะ
ตรงซอกคอ
มาแล้วหนึ่งเส้นนะ โอ้ยนี่ ก้อนสีบุตร ขึ้นมา โอ้ยงามทุกจุดเลย ดูสิ โอ้โห มวลสารประดับองค์พระ พระของนงยุรานี่นะ ไม่มีตำหนิ ชี้ให้ดูตำหนิไม่ได้ เพราะมีแต่ มวลสารและก็ความงดงาม เป็นพระที่สวยสมบูรณ์แบบ เป็นพระต้นแบบจริงๆ ทุกคนที่ได้ดู ไม่เกิน 2-3 คลิปวิดีโอนะ แค่คลิปวิดีโอเดียว นี่มาแล้วจุดสำคัญ มาแล้ว นี่ไง รากผักบุ้งของต้นใช่ไหม ใช่ไหมลูก <laughs>
มันจะขึ้นมาเป็น
ต้นบอกรากผักบุ้งมันจะขึ้นทุกองค์แม่ว่า
<laughs> แทบทุกองค์เนี่ยแต่ยังไม่ใช่จุดนี้ขยับไปอีกนิดนึง
เนี่ย นี่เขาโอ้โห ดูมวลสารแต่ละอย่างของปู่ท่านสิ
นี่ไงเนี่ยตรงนี้ เนี่ย
อ๋อจริงด้วยนี่เห็นไหม
ตรงนี้เยอะ
ไม่มีข้อยกเว้นมีทุกเนื้อ ไม่ว่าจะเนื้อดิน เนื้อเทียน เนื้อผง เนื้อเกสร สิ่งธรรมชาตินี้จะงอกขึ้นมาตามเนื้อพระ นี่เห็นไหม สวยงามมาก โบราณว่าไว้ยังไง <coughs> เอาน้ำอุ่นให้แม่ทีลูก โบราณว่าไว้อย่างไงก็ไม่ผิดนะ ที่บอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นก็ยังไม่เท่าลงกล้องด้วยตัวเองนะจ๊ะ โอกาสหน้าหรือว่าโอกาสต่อไป นงยุราก็จะมีโอกาสเปิดให้ท่านชมพระองค์จริง ในราคาที่
เข้าถึงได้
เบาๆเข้าถึงได้ ถ้าได้ส่ององค์จริงสักครั้งหนึ่งอ่ะถือว่า เปิดโอกาสให้ตัวเอง หาพระสมเด็จหลวงปู่โตเจอนะจ๊ะนี่นงยุราวันนี้อารมณ์ดีมากเมื่อคืนก็นอนฝันดีนะ แต่ไม่บอกว่าฝันยังไงบ้าง ฝันแล้วมีแต่ความสุขนะเนี่ย โอ้ทำไมพระแต่ละองค์ของนงยุรานี่ทำไมสวยงามขนาดนี้สวยจริงๆนะถ้าเราบอกเป็นที่สองยากที่จะมีคนบอกเป็นที่หนึ่ง
อืม
ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ งามจริงๆเลยดูสิ ตอนที่บรรยายนี่ภาพมันจะจอเล็กนะ ถ้าจอใหญ่เหมือนมาตรฐานนะโอ้โห
จะเห็นชัดกว่านี้
จะบรรยายได้แบบ ถึงใจมากกว่านี้เลยนะจะบอกให้ นี่นี่นี่ดูความงาม ดูความงาม นี่ดูสิดูทุก
นี่ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเส้นเนี้ย
นั่น
เนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้น
โอ้โหเครื่องประดับเม็ดนี้ก็เนี่ยนะเด่นสวยมาก
เนี่ยที่นี่ใสแล้วก็ เออ
นี่ไหม
ใสที่ใสกว่าเพื่อนเลย
นี่คือ พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อดิน
อันนี้ก็ฝังอยู่ใน
ท่านก็บอกว่าดินกลางใจเมืองนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เนื้อดินเนี่ย แต่ พระองค์นี้ ทรงพิมพ์จะโยนะโยนิดๆพอมีเสน่ห์นะ ทรงพิมพ์โย กรอบซุ้มมันนะโยโอ้โหดูมวลสารแต่ละจุด ทำไมงามขนาดนี้ โอ้โห ละลายใจได้ไหม